แม่ ไม่หมดเร็วจังละ
ยัง
อ๋อยังอีกหน่อยเนาะ
อืม
โอ้โหไม่ถึงนาที
หายเลยหายป่วยเลย
แวบเลยแวบเลย
หายป่วยเลย
ถ้าอยู่ ICU นะมึงซื้อมาเลยทุเรียนเนี่ย
มึงซื้อมาเลย
<laughs> หมอจะห้ามไงกูไม่สนเราก็จะกิน
คุณหมอเอ้ย ยายก็ใกล้จะกลับแล้วก็ยายกินเถอะ
<laughs> ยายไปแล้วยายก็ เราลงมากินไม่ได้แล้ว
อืม
ทำบุญไปยายก็จะได้รับเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
อืม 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 ช่างมันเถอะปล่อยยายเถอะ
โอ้โหไม่ถึงนาทีท่านผู้ชมเรียบ
ท่านผู้ชม
โอ้เม็ดเล็บเม็ดรีบมากเลยเนาะ
อย่าบอกนะ อืม อืม
มาขอมั่งโอ้ <laughs> นึกว่าจะไม่ให้ว่ะ <laughs> นึกว่าแม่จะกิน
อืม
อ๋อชอบมากเลยผลไม้ที่คุณปัทมามาตุลีชอบที่สุดในชีวิตจิตใจนั่นคือ
ทุเรียน
โอ้ อันดับสองคือ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกแล้วตอนนี้สนใจแต่ทุเรียนอย่างเดียว
อืม
วันนั้นซื้อมาหนึ่งลูกกินคนเดียวหมดเลย
หมดเลย
ดีเบาหวานไม่ขึ้นนะน่ะ
ก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้มันหรอกไม่ได้ตรวจนี่ จ้างมันเถอะ สูงเนี้ยมา ตายไปทำ
เขาพูดไม่ถูกเหรอแคลอรี่สูงจริงนั่นน่ะ
ก็จ้างมันเป็นไรล่ะ
<laughs> เขาเรียกตายเป็นตายขอให้กูได้กินเถอะ
แม่กินทุเรียนยวงเดียวตายมันอยู่ไปไหน
เอ อ
อืม อืม
เหมาะ
ที่มันว่าไม่ให้กินแคลอรี่สูงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่กินเป็นกำมังหรอก
เนาะ เออเออ
โอ้
เออจะกินสักอย่างใครจะทำไม
ใช่
เออ
ตายก็ตายคนเดียวไม่ใช่ตายด้วย
โอ้ เอาเลยกินให้อร่อยไม่ต้องพูดถึงตายเตยอีกนาน
ช่างมัน
อีกนานพะยะค่ะ
ถ้ามีทุเรียน
กิ นได้ขนาดนี้ไม่ตายง่ายค่ะโอ้ my god
ถ้ามีทุเรียนให้กินนะไม่ตาย
กูไม่ยอมตายง่ายอ่ะ
กูไม่ตายง่าย
เอาทุเรียนมาล่อเนี่ย หายเลย
ไม่ตายง่ายแล้ว
อย่ามาใส่เลยสายยางให้อาหารจมูกอ่ะ
อืม อืมต้อง
ซื้อทุเรียนมาอย่างเดียวกินได้เลย
อืม อืมลุกขึ้นยืนเลย สั่งหมอไปเลยแหละ
หมอบอกว่าคุณยายกินไปกินอะไรทำไมแบบโอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยผมก็นึกว่าคุณยายจะแย่แล้วเนาะ
ก็กินทุเรียนนี่สิ ก็มดแต่ห้ามแต่ห้ามไม่ให้กินมันจะตายแล้วไหม่ล่ะ
หมอก็คงบอกว่าโอเคคำนี้ผมจะเอาทุเรียนล่อคนไข้ที่เขาชอบมั่งเนาะ ดี
กินตะกล้วยตะกล้วยกินทุกวันน่ะ
<laughs> เออ กล้วยมันถูกอะเนาะอืม
อืม ซื้อตะกล้วยมาให้กินทุกวันอ่ะ
อืม
ไม่ซื้อทุเรียนมั่งแน่จริงอ่ะ
<laughs>